รื่องสุวรรณภูมิโดยอาจารย์รันมรดกไทยนะคะอย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยนะคะแล้วก็ทีมงานนะคะผ่านทางเพจ
ครับ ใช่
Facebook แล้วก็ทาง YouTube กด Subscribe จะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับของพระเครื่องแล้วก็ทำให้
ครับ
มีการพัฒนาตัวเองนะคะเกี่ยวกับเรื่องของการดูพระได้ด้วย
อืม ใช่มีความรู้ติดตัวไว้ไม่เสียหลายนะครับถึงแม้บางครั้งเราอาจจะไม่ได้เข้าสู่วงการพระก็แล้วแต่นะครับก็ศึกษาไว้ได้ประโยชน์แน่นอนนะ
นะคะ ใช่ ค่ะ จริงๆนะอาจารย์ถ้าเกิดแบบว่าเรามีความรู้อย่างเงี้ยอย่างจริงๆไม่ได้เล่นพระนะแต่พอได้มาทำรายการกับอาจารย์เนี่ยพอมีความรู้อยู่พอกลับไปดูพระที่บ้านก็รู้สึกเฮ้ยมันเราเริ่มจะดูเป็นหรือเปล่านะอะไรอย่างเงี้ย <chuckles> เริ่มไปเปิดดู
ครับ อืม อืม ครับ อืม แล้วเริ่มมีความ เข้าใจไง
ค่ะ
เริ่มมีความเข้าใจในพระชนิดนั้นๆนะ
ใช่นะแต่ก่อนเนี่ยไม่ได้มีความรู้สึกเลยว่า
อืม
สิ่งที่บูชาอยู่เนี่ยเราไปเปิดดูก็เป็นพระหรือเปล่าแต่พอมาติดตามอาจารย์หรือแม้แต่ฟังอาจารย์อธิบายเนี่ยเลยทำให้ไปรื้อหิ้งพระพอสมควรเหมือนกัน
อา
<chuckles> นะอ๋ออันนี้ดูยังไงอะตัวตัดดูแบบไหน
อืม
อันนี้ดูได้หรือเปล่านะก็ไปเปิดดูนะก็พอจะมีความรู้อยู่บ้างนะคะ
ครับ อืม
อย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะอ้าวขอคำถามแรกจาก SMS นะคะเจริญพรหลวงปู่หงส์ค่ะอาจารย์
ครับผม ราคาเท่าไหร่แล้ว
ราคาเท่าไหร่
เจริญพรปู่หงเนี่ยจากเมื่อ2อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยมันยังอยู่หลักร้อย
ค่ะ
ยังอยู่หลักร้อยอยู่เลยแต่ปัจจุบันมันขึ้นเป็นพันไปแล้วไวมากนะครับตามไม่ทัน
โอ้โห อาจารย์เพราะอะไรทำไมเดี๋ยวนี้รู้สึก
เงินเนี่ย4-5 หมื่น เขาว่านะ
ค่ะ
มันก็มาหาผม50,000กว่าเหมือนกันผมก็ซื้อไม่ได้อะ
<chuckles>
เออบอกไม่ซื้อดีกว่าเว้ยเออมันแพงเกิน
ทำไมล่ะ ก็ในเมื่อแบบว่าต่อไปเนี่ยแนวโน้มน่าจะดีนะคะอาจารย์
ฮะ ไม่รอเขาเล่นกันแพงๆเราค่อยซื้อดีกว่า
อ๋อ
นะนั่นคือนโยบายของผมผมจะซื้อพระที่ราคานิ่งแล้ว
อา
อย่างเงี้ยที่มันขึ้นลงขึ้นลงไม่เยอะอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ยังเพิ่งจะมาใหม่แต่ก็ใครมีที่ต้นทุนถูกก็แนะนำให้เก็บนะครับ
อ๋อ ค่ะ เก็บไว้ก่อนจะดีกว่านะคะ
เก็บไว้ก่อนนะครับแต่ว่า
อาจารย์ทำไมเดี๋ยวนี้คน
ถ้าเห็นว่าพอสมควรก็รีบๆเลย
อา <laughs> เดี๋ยวจะไม่อยู่เสีย
<laughs> ใช่เดี๋ยวจะไม่ทันเดี๋ยวจะตกรถนะครับ
นะ อา ใช่อาจารย์ทีนี้ทำไมขอถามหน่อยว่าทำไมเดี๋ยวนี้จะเห็นว่าเพื่อนๆหรือว่าแฟนคลับเนี่ยจะถามถึงหลวงปู่หงส์กันเยอะจังเลย
อืม ช่วงนี้กำลังฮอตฮิตนะครับไม่ว่าโหเกือบทั่วประเทศนะยิ่งสายอีสานเนี่ยขนาดไปวัดป่าวังน้ำเย็นนะก็จะมีคำถามจารย์ติดปู่หงมาป่ะ
อา อ๋อ
ผมบอก
อย่างนั้นเลยเหรอ
บอกไม่ได้เอามาเนี่ยที่มีอยู่นี่ก็พระอรหันต์แล้ว
อา
<laughs> ที่นั่งอยู่นั่นก็พระอรหันต์นะเขาเนี่ยชัวร์
<laughs> เออก็เลยแบบ
กรรมการวัด
ใช่ไหมคะ
กรรมการวัดท่านก็ติดตามรายการผมมานานแล้วแหละนะครับเจอเขาก็จ้องหน้าเลย
อ๋อ มีหรือเปล่า
จ้องหน้าแล้วยิ้ม บอกใช่จารรันไหมบอกใช่ครับ
อืม
ใช่
นี่ไงเห็นไหม
ไปที่วัดเนี่ยส่วนใหญ่จะคนรู้จักเรา แทบทั้งนั้นมีแต่คนทักนะครับใช่จารรันไหม
ค่ะ ทักได้
ทักได้ทักได้ทักได้ทุกคนนะครับทักทายทุกคน
ทักได้มาพูดคุยกับอาจารย์ได้ ค่ะ นะคะ
อย่างกรรมการวัดเอ่ยหรือว่าลงหล่อลงหลอมอะไรอย่างเงี้ยมันเจอกันบ่อยเป็นเพื่อนกันหมดนะครับเจอกันอ้าวพี่มาด้วยเหรอนั่น
อา ค่ะ มีคนชมรายการของเราเยอะมากค่ะอาจารย์บอกว่าเป็นรายการที่ให้ความรู้มากๆเกี่ยวกับเรื่องของพระเครื่องนะคะ
ครับ โอ้ขอบพระคุณมากครับ
แบบ โอ้โฮบอกว่าเปิดแบบไม่มีปิดเลยไม่มีหมกเม็ดเลย
ก็สอนอยากให้เพราะบางครั้งเนี่ย มันง่ายสำหรับผมอ่ะ
ค่ะ
มันง่ายสำหรับผมนั่นก็คือผมเวลาผมซื้อขายเนี่ยผมไม่ต้องมา
อธิบายอะไรเยอะ <chuckles>
ฟังพี่อธิบายชักแม่น้ำทั้งห้าตั้งแต่แบบ
อา
ปู
อาใช่ไหม
ทวด ซุปเปอร์กงอะไรอย่างเงี้ยได้มาแบบนู่นเป็นทอดเป็นทอดแล้วพระมันไม่แท้ใช่ไหมก็
<laughs> อา ค่ะ เออ
ไม่อยากฟังคำอธิบาย
ค่ะ
อยากจะแบบยื่นมาปั้ง
จบเลยอะอา
เท่านี้ได้ไหมเท่านี้ได้ไหมอย่างนั้นง่ายจบ
ค่ะ จบเลยแบบนั้นน่ะ
ที่พยายามสอนเพื่อนๆทุกวันนี้หนึ่งอยากให้เพื่อนๆมีความรู้ติดตัว
ค่ะ
สองง่ายกับการทำงานของผมแค่นั้นเองไม่ได้มีอะไรแต่จุดประสงค์เราอ่ะอยากให้วงการพระเนี่ย
อืม
หลอมเป
อืม็
นหนึ่งเดียวนะครับเล่นให้ถูกทางเล่นพระแท้คุณเชื่อผมถ้าคุณเล่นพระแท้คุณได้ตังค์
ค่ะ อืม
ถามว่าเล่นพระเก๊ได้ตังค์ไหมได้ตังค์แต่ว่าคุณต้องเป็นต้นขั้วคุณต้องรับส่งไปล็อตส่งไวๆนะเขาผลิตมาปั้งคุณก็เดินกระจายเลยตึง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 300
อืม
500 300 500 อย่างเงี้ยคุณได้ตังค์
อืม ค่ะ
นะแต่ไม่แนะนำมันบาป
ไม่ดี
มันบาป
นะไม่ดีมันบาปจริงๆ
ไม่งั้นเขาจะมีเซียนไว้ทำไมอ่ะ
นะคะ อาใช่ไหม
เซียนเนี่ยจุดมุ่งหมายก็คืออนุรักษ์สะสม
ค่ะ
นะอนุรักษ์สะสมพระแท้พระเก่าพระทุกชนิด
พระแท้ อืม
นะครับคงไว้อนุรักษ์ไว้นะครับ
อา
รายการของเราเนี่ยอยากให้ทุกคนเรียนรู้อยากให้ตามให้ทัน
ค่ะ
ตามพระเก๊ก็ทัน
ใช่นะ
นะ ตามพระแท้ก็ทันตามราคาก็ทันทันทุกอย่างนะครับ
อา ค่ะ วิวัฒนาการมันค่อนข้างที่จะเยอะด้วยนะการทำพระเก๊เนี่ยก็ออกมาควบคู่กันไปนะสอดคล้องกันไปเลยกับพระแท้เนี่ยบางทีดูยากถ้าเกิดไม่ติดตามรายการเนี่ยค่อนข้างที่จะดูยากเพราะอาจารย์ก็บอกอยู่บ่อยครั้งว่าเพราะอะไรทำไมถึงไม่เอาพระเก๊มาสอนเนี่ย
ใช่ ครับ ใช่ ใช่ใช่ เอามาไม่ได้มันจำ
อาเป็นภาพจำนะคะ
มันเป็นภาพจำสมองเราแวบหนึ่งเนี่ยไม่ได้เลยบางอย่าง
อืม เดี๋ยวจะสับสน
สังเกตดูได้บางคนบอกว่าทำไมเซียนเขาดูเร็วจังว่ามันดูไม่เร็วไม่ได้
อา ค่ะ
จะดูช้าก็ต่อเมื่อพระองค์นั้นแท้นะพระเราหยิบขึ้นมาส่องอย่างเงี้ย ส่อง
อา
ไม่แท้รีบวางก่อนเลย
อันดับแรกที่อาจารย์ดูอะไรก่อนคะแท
ดู question mark ก่อน
อื
สมมุติว่าพระแก่มาแล้วอย่างเงี้ยนะครับเราก็พยายามจำว่าเหรียญหลวงปู่ทิมรุ่นนี้รุ่นนี้เราต้องจำตรงไหน
ม ค่ะ อืม
นะ ในพระหล่ออย่างพระกริ่งอย่างเงี้ยพระกริ่งอย่างเงี้ยเวลาผมไปซื้อเขายื่นมาเงี้ยเราก็พยายามมองหนึ่งถ้าเขายื่นส่งมาให้นะแวบหนึ่งแวบแรกหนึ่งสีสันก่อน
อืมสีก่อนอันดับแรกที่เห็นก่อนอันดับแรก
หนึ่งดูสีก่อน ถ้าสีมันผิดเพี้ยนไปอย่างเงี้ยก็คิดในใจไว้ก่อนก่อนที่จะหยิบ
อา ดูต่อ
น่าจะเก๊
อืม
น่าจะเก๊สองพอหยิบมาวางไว้บนมือดูพิมพ์
อืม
นะครับพิมพ์เป็นหลักปั้ง พิมพ์ถูกไหม
ค่ะ
ไซส์ถูกไหมเล็กไปหรือเปล่าใหญ่ไปหรือเปล่าหรือพอดีไอ้
อืม ค่ะ
คมไหมพิมพ์ถูกคม ทีนี้มาส่องหารายละเอียดละหนึ่งโลหะถูกต้องไหม
อ๋อ โอ้
โลหะถูกต้องไหมลงกล้องไว้เสร็จปั้ง พอแท้เสร็จ ไล่ดูความสวย
อืมเรียงลำดับไปเลยว่าตามขั้นเนี่ย
ใช่ ไล่ดูความสวย
อาคืออะไร
แต่ถ้าเขายื่นมาปั้งเนี่ยผิดพิมพ์
นะ
เนี่ยเวลาเซียนดูมันจะดูไกลๆอย่างเงี้ยดูพิมพ์ก่อนเสร็จแล้วถ้าพิมพ์ผิดมันจะไม่ค่อยหยิบ
อา อา
แต่ถ้ามันไม่แน่ใจมันงงๆเงี้ยแม่งกึ่งเก๊กึ่งเทมันจะหยิบมาส่องหน่อย
อืม
ตึ๊บตึ๊บแต่ถ้าเก๊ปั้งเนี่ย
มันจะเสียเวลาไป
ไม่วางเลย วางก่อน
<laughs>
<laughs> อันตรายนะครับ
อานะอาจารย์จริงๆแล้วเนี่ยอย่างเนี่ยหลวงพ่อที่อาจารย์ถืออยู่เนี่ยมีพระอีกไหมอะคะหรือว่ามีแค่องค์เดียวมีไหม
มีอีกเขาเป็นร้านขายกะทิ
อืม
อยู่เลยธนาคารกสิกรอันนั้นแถวนั้นเขาเรียกว่าอะไรอะ เทศบาลบ้านสวน
อืมชลบุรี
ชลบุรี ใช่หาไม่ยากผมไปหาเขานี่ไม่ยากแล้วเขาบอกพิกัดมาบอกว่า เฮีย search ใน Google ธนาคารกสิกรสาขานี้สาขานี้ผมก็ search ไปเลยมาอีก2ห้องนะเป็นร้านขายกะทิไปถึงก็จอดหน้าร้านกันเลย
ค่ะ อา ค่ะ อ๋อก็เจอเลย
จอดหน้าร้านเขายื่นมาแวบนึง เราก็เฮ้ยแม่งแท้เลยเว้ยอย่างหลวงปู่ทิมเนี่ยแท้แบบไม่ต้องส่องเลย
เออ ไม่ต้องส่องต่อเลย
แท้ตั้งแต่ผิว
นี่แหละคุณผู้ชมนี่แหละคือความชำนาญต้องอาศัยประสบการณ์
ใช่
เยอะๆนะคะ
ใช่แท้ตั้งแต่ผิวนี่อันนี้คือพี่เขานะครับ
นะ นี่ อ๋อพี่ที่เขาเอา
ใช่
หลวงปู่ทิมมา
ใช่ใช่นะครับผืมเราก็ลืมเสียมารยาทลืมถามชื่อ
อ ม
รีบ <laughs> รีบนะครับแล้วเขาส่งรูปพระที่ส่งมาเขาส่งมาแต่หลวงปู่ทิมนะเดี๋ยวจะให้ดูรูปนิดนึง
อ๋อ
นะ
ค่ะโอ้โฮงามมากคมกริบเลยนะอาจารย์นะ
ปัง แท้ตาเปล่าเนี่ยเขาส่งเป็นรูปที่เขาส่งมาเอง
โอ้โฮ
อันนี้แท้ตาเปล่าเลยยิ่งเขาส่งด้านหลังมันมีรอยจิกนะผมบึ่งรถเลย
นะคะ โอ้
อยู่ตรงไหนรอตรงนั้น
อยู่มหาสารคามอยู่อะนะ
<laughs> ใช่
รีบมาเลยนะ
รอหน่อย 2 ชั่วโมงไม่เกิน3 ชั่วโมงถึงเมืองชล
ค่ะ ถึงเลย
ใช
นะคะแล้วก็ได้มานะได้มาซึ่งของแท้นะ
่ ถูกใจถูกใจองค์นี้ถูกใจถือว่าสวยองค์หนึ่ง
อืมนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะรายการเนี่ยนะคะมีประโยชน์นะครับเปิดดูเถอะค่ะเพราะว่าเราไม่รู้หรอกว่าในอนาคตของเราเนี่ยจะได้เจอพระในรูปแบบไหน
ครับ ใช่เวลาเพื่อนๆส่งพระมาขายผมเนี่ยผมซื้อได้ผมก็จะนำมาไลฟ์สดต่อ
อา เป็นความรู้
ทางบ้านว่าเฮ้ยผมซื้อมาเท่านี้เท่านี้เท่านี้นะ
ค่ะ
มัน standard มันเป็นพื้นฐานของความเป็นจริงไม่ได้เวอร์วังอลังการโอ้โหต้องเป็นแสนเป็นล้านอะไรอย่างนั้นมันเป็นบางอย่าง
อืม โอ้ใช่ จับต้องได้
อันนี้จับต้องได้แน่นอนแต่แล้วเนี่ยเพื่อนบนบันทิป
ค่ะนะคะ
เซียนด้วยกันเขาก็ถามว่าพี่ทำไมแม่นราคาจังวะ
ค่ะ
บางอย่างไม่ค่อยได้ซื้อไม่ค่อยได้ขายอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็อาศัย
อา ค่ะ
การคำนว
อ๋อ
ณและการคาดเดาว่าเอ้ปีนี้หลวงพ่อนี้ยังไม่เท่าไหร่ต้องเท่านี้
มันต้องเท่านี้แหละนะ อืม
นะแต่ถ้าพระกระแสเนี่ยอย่างเดียวที่ผมจะตามไม่ทัน
ค่ะ
แม่งขึ้นรายวันใครจะไปตามทันได้
<laughs> เนาะอาใช่อาจารย์
ใช่ป่ะเราไม่ได้นั่งเฝ้าหน้าจอตลอดเหมือนหุ้นนะไม่ได้นั่งเฝ้าหน้าจอเคาะเท่าไหร่เคาะเท่าไหร่แต่อย่างอื่นเนี่ยบางครั้งเนี่ย
อืม อืม
ตัวช่วยเรามีดูในเว็บที่ประมูลแม่งปิดเท่านี้เว้ย
อา เดี๋ยวนี้ง่ายขึ้นอืม
ปิดนี่ก็คือราคาหลอกใช่ไหมแล้วก็ลูดขึ้นไปข้างล่างราคาความเป็นจริงอ๋อ
ค่ะๆอา มันอยู่ณปัจจุบันราคาเท่าเนี้ย
ผมว่ามันปิด 4,000 ก็ 1,000 กว่าบาทอย่างเงี้ยแต่ว่ามันปิดเว่อร์ๆไม่ให้คนอื่นมาปิดต่อ
ค่ะ อา
เป็นอย่างนั้นมันอันนี้คือมันคือเกร็ดความรู้
<laughs> แบบนั้น ค่ะอ๋ออานะคะมีคำถามต่อค่ะอาจารย์คะปรกทองคำหลวงพ่อเกษมปี 35
นะ หลวงพ่อเกษม ผมว่าน่าจะหมื่นเศษๆนะ
หมื่นเศษๆนะคะ
ปกใบมะขามเนี่ย
อืมนะคะ
นะครับ
ปกใบมะขามนะคะทีนี้ถ้าเกิดว่าใครอยากจะส่งข้อความมาณตรงนี้ตอนนี้นะคะก็สามารถส่งมาได้พระรูปหล่อหลวงปู่เผือก
ครับ วัดกิ่งแก้วนะครับสร้างพศไหนมันมีตั้งแต่ศูนย์กว่าขึ้นนะครับ
อา สร้างพศเท่าไรอาจารย์ อ๋อ
มีหลายรุ่นด้วยรุ่นบรรจุอัฐิรุ่นแต่ละรุ่นก็ราคาไม่เท่ากัน
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเอาเป็นว่าสตาร์ท ที่ 5,000 up ไปจนถึง 30,000
5,000 อัปถึง30,000ตามสภาพด้วย
ใช่ใช่ครับแล้วแต่รุ่นด้วยนะบางรุ่นไม่ทันก็ไม่เล่น
อานะคะ
แต่จริงๆรูปหล่อนี่ไม่ทันนะ
อืม
ไม่ทันแต่ว่าบางรุ่นเนี่ยเขาบรรจุนู่นบรรจุนี่นะพิธีใหญ่พิธีต่างๆก็เล่นกัน
อ๋อนะคะอะนะคะอันนี้เป็นหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะคะ
นะครับ ใช่ครับ
ตอนนี้สามารถส่งข้อความกันมาได้อีกนะคะเวลาเหลืออยู่อีกนิดหน่อยนะคะมีข้อความต่อมานะคะของ SMS ค่ะ
ลูกอม
ลูกอมพิเศษ
พี่สมร
ลูกอม <laughs> ขออภัยค่ะลูกอมพิสมรหลวงพ่อแก้ววัดพวงมาลัย
พี่สมร นะครับ วัดพวงมาลัย ราคาเท่าไหร่ พี่สมรเนี่ยรู้สึกจะเป็นลูกเล็กๆนะครับบางคนก็เรียกว่าตะปุดบังปืน
อืม
พี่สมรพี่สมัยเนี่ยคล้ายๆฝาขวด
ลูกอมประมาณนี้ขนาดเท่าเนี้ย
ก็จะเป็นแบบนี้เลยจะเป็นลูกกลมๆจะเป็นตะกรุดใบลานนะครับ
อืม ค่ะ
เขาเรียกตะกรุดพี่สมรหลวงพ่อแก้ว
อ๋อพุทธคุณเป็นยังไงอาจารย์
บังปืนเหนียวอย่างเดียวเลย
อืม
กันสตาวุธอย่างเดียวเลยหลวง
สัตราวุธอย่างเดียวเลย
พี่สมรนี่กันสตาวุธอย่างเดียวเลยนะครับ
อ๋อมีเป็นลูกอมอย่างอื่นด้วย ใช่ไหมไม่ใช่พิสมร
ก็มีถ้าเป็นพวกเนื้อผงเนื้ออะไรของบางกระเพาะแต่ส่วนใหญ่สายแถบสมุทรสงครามสมุทรสาครเนี่ยแถบแม่กลองเนี่ยเขาจะเน้นไปทางคงกระพันมากกว่าเนื่องจากว่าสมัยก่อนชุมโจรมันชุกโชน
อ๋อ ค่ะ
ชุมโจรแถบสมัยแถวย่านนั้นน่ะ
อื
ในอดีตอะ
มในอดีต
ในอดีต
นะคะก็ถ้าเกิดไว้
เสือสิงห์กระทิงแรดเยอะ
อาจารย์อย่างนี้เนี่ยลูกอมพิสมรเนี่ยคนปลอมกันเยอะไหมเอาพูดตรงๆเก๊กันเยอะไหม
เยอะครับเยอะแต่ไม่เหมือนนะครับ
ดูง่ายกว่าพระเหรอ
ดูง่ายกว่าดิเนื่องจากมีลักนะครับลงลักถักเชือก
อ๋อลงรักถักเชือกด้วย
นะอายุของลักเนี่ยเป็นตัวบ่งบอกว่าถึงยุคไหม
อ๋อๆๆนะ
นะ ลักแท้แต่ดูแลไม่ได้นี่ก็เก๊นะ
<chuckles> อาจารย์ก็มีวิธีการดูรักด้วยนะ
<laughs> มี
ใช่ไหมคะบอก
ครับลักเก่าลักใหม่มีนะครับอย่างลักหลวงพ่อแก้วนี่ก็มีวิธีการดูอีกแบบหนึ่ง
อา ค่ะ
อันนี้เขาจะบอกอมแดงหน่อย
อ๋อ
อมแดงเป็นลักจีนนะครับอมแดงละเลื่อละเลื่อคล้ายๆลูกว่า
ค่ะ
ที่มันสุกเต็มที่มันจะม่วงก็ไม่ม่วง
จะแดงก็ไม่แดงจะดำก็ไม่ดำอา
มันจะดำก็ไม่ดำจะแดงก็ไม่แดง แต่เขาจะมีความเก่าตุ่นๆแต่จะไม่ลานไม่อะไรนะครับลักจะไม่แตกไม่ลานแตกลานเมื่อไหร่อันตราย
ตุ่นๆสีอืม ค่ะ แตกลานเมื่อไหร่คือแตกลานคือยังไงคะอาจารย์
ปกติลักแท้เนี่ยนะสมัยก่อนเนี่ยเขาแห้งโดยธรรมชาติ
ค่ะ
อาศัยกาลเวลาและระยะเวลาแต่ของเก๊เนี่ยของเทียมทำเลียนแบบมันใช้ไฟครอบ
อ๋อใช้อบ
หรือใช้อบเอา เพราะฉะนั้นเรามาคุมความร้อนมันก็แตก ลักมันก็จะแตกแตกระแหงแตกแตกแตกอย่างเงี้ย
อ๋อ ใช้อบเพื่อที่จะทำให้มันดูเก่ามากๆให้มันแห้ง
ให้มันแห้งไง นะเพราะบางอย่างเนี่ยลักถ้าดูแฉะๆนี่เป็นลักใหม่ละการลงลักปิดทองนะครับอย่างเงี้ยเขาบ่งบอกอายุได้ถ้าเลยไปเป็นพวกพระบูชาพระอะไรเงี้ยตามพระศกตามอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะมีลัก
อ๋อใช่ๆๆอาจารย์
ฝังอยู่แต่พวกนี้ลัก
อา
700-800 ปีคนละแบบ
เหรอ
นั่นก็จะออกดำสนิทนะครับนั่นออกดำสนิทออก
อ๋อ
แหมอธิบายไม่ถูกว่ะ
ก็ยิ่งดูยากเข้าไปใหญ่ไหมอาจารย์
ไม่ยากครับไม่ยากเก๊กับแท้เนี่ยเราอย่างผมเนี่ยมันเห็นบ่อยนะครับมันเลยบ่งบอกดูได้
ค่ะ อืมนะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเพื่อนๆที่อาจจะยังไม่มีประสบการณ์ทางด้านนี้นะคะไม่คุ้นเคยทางด้านนี้เนี่ย
นะ อืม อืม ครับ
ก็ดูรายการของเรานี่แหละค่ะนะจะสามารถตอบโจทย์แล้วก็นำไปเป็นความรู้
อืม ใช่ต่อยอดบางครั้งเนี่ยเพื่อนๆผมไม่ได้เล่นเครื่องลงเครื่องรางอะไรเงี้ยแต่บางท่านเนี่ย
อืม ค่ะ
บางครั้งเนี่ยพกมาด้วย
ค่ะ
เวลามาเอาขายพระขายอะไรเงี้ยเขาก็งงว่าอ้าวทำไมพี่ซื้อตะกรุดผมอ่ะเพราะผมดูแล้วผมชอบอ่ะมันเก่าอ่ะ
ค่ะ อา อา
ผมดูรักแล้วดูอะไรผมชอบ
อาจารย์ถ้าสมมุติว่าตะกรุดเนี่ยราคาค่อนข้างแพงไหมเอาตรงๆอ้าวขนาดนั้นเลยเหรอ
บางดอกเป็นล้าน สะพานสูงเนี่ยแพงที่สุดในโลกนะครับหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะครับดอกหนึ่ง
โอ้โฮ
ว่ากันที่1 ล้านอัพ
โอ้โฮ ขนาดนั้นเลย
ใช่วัดหนังนี่ก็เป็นแสน
นะ เพราะฉะนั้นอาจารย์
นะครับบางกะพ้อมนี่ก็เป็นแสน
ในเมื่อเป็นอย่างงี้นะเริ่มสนใจแล้วเริ่มสนใจคราวหน้าหรือว่าคราวครั้งมีโอกาส
อ ย่าคิดว่าบางอย่างนี่ถูกนะครับพวกเครื่องรางอย่างหนุมานลิงหรือว่าดิ่งอย่างเงี้ยตัวนึงเป็นล้าน
ค่ะ อา โอ้โฮ
นะหนุมานวัดสุนเนี่ยตัวเป็นล้านนะครับเสือพระปานนี่ตัวเป็นล้าน
เนาะ ค่ะ โอ้โฮนะคนนิยมกันค่อนข้างที่จะเยอะนะเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจารย์ถ้าเกิดว่ามีโอกาสอยากให้อาจารย์เนี่ยช่วยเผยแพร่สอนลูกศิษย์เกี่ยวกับการดูตรงจุดนี้ด้วยได้ไหมคะ
ครับ ก็อยากจะเอามาเผยแพร่เหมือนกันแต่ว่าแบบหลักๆบางทีเราซื้อได้มันไม่อยู่ให้เรา <laughs> ไม่ท่านไม่ยอมอยู่
แล้วตะกรุดด้วยไหมอาจารย์ตะกรุดด้วยไหม
นั่นแหละ
ตะกรุดก็ด้วยเหรอ
ทั้งตะกรุดก็เคยเอามาไลฟ์นะตะกรุดเป็นบางดอกอย่างบางกระพร้อมอย่างอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ประหลัดก็เหมือนเจ้าของหลวงพ่อเหลืออย่างเงี้ยเคยเอามาไลฟ์ให้หมดแล้ว
เออ ค่ะ อืม
ถ้าซื้อนานๆพวกนี้นานๆผมจะซื้อสักทีนึง
ค่ะ
ถ้ามันไม่ 100% ในเครื่องรางนี่ผมจะไม่
ค่ะ
นั่นคือสโลแกนของคาบลูกคาบดอกไม่
อา นะ อะ อย่าลืมนะคุณผู้ชมขานะคะทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะก็อยากจะเผยแพร่ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของพระเครื่องนะคะ
ครับ
แล้วก็สิ่งที่เป็นมงคลกับชีวิตโดยอาจารย์รามมรดกไทยนะคะไปถึงทุกๆคนนะคะเพื่อที่จะ สร้างความเป็นมงคลให้กับชีวิตของตัวเองโดยเฉพาะอย่างยิ่งค่ะการดูที่ถูกต้องดูของเก๊ดูยังไงดูของแท้ดูยังไงให้ตัวเองเนี่ยรอดปลอดภัยจากคนที่มาหลอกลวงได้ด้วยวันนี้หมดเวลาลงแล้วนะคะของรายการพระเครื่องสุวรรณภูมิโดยอาจารย์รันมรดกไทยต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ครับ อืม ครับ สวัสดีครับ
เครื่องดื่มโปรไวต้าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ใช้แล้วปลอดโควิดมีจุลินทรีย์โปรไบโอติกช่วยย่อยอาหารและสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายมีวิตามินซี B3 B5 และ B6 แคลอรี่ต่ำเพียง30กิโลแคลอรี่